ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านดงกระทิงมิตรภาพอนุสรณ์ตั้งอยู่ที่ สองร้อย หมู่หนึ่ง ตำบลโนนขวาง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดยนายวัฒนชัยชูนรงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงกระทิงมิตรภาพอนุสรณ์ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสอง คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน หนึ่ง ด้านการประสาน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนประชุมครู และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา และประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานในชุมชน ชุมชน ผู้ปกครอง สอง จุดเน้น โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินการติดตามตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน กำหนดแนวทางวิธีการดำเนินการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เน้นการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการของผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศด้านความปลอดภัยของนักเรียนวางแผนดำเนินการสร้างนวัตกรรมสำหรับครู ผู้บริหาร และสร้างนักเรียนให้เป็นนวัตกร รวมทั้งบริหารตามหลักธรรมาภิบาล สาม ด้านความพร้อม สามจุดหนึ่ง พร้อมกายภาพ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน แหล่งการเรียนรู้ต่างๆ อย่างเพียงพอ ดูแลอาคารเรียน ห้องเรียน อาคารประกอบ และครุภัณฑ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย และดำเนินการเกี่ยวกับค่าหนังสือ แบบเรียน อุปกรณ์การเรียน และเครื่องแบบนักเรียน ครบถูกต้องตามจำนวน สามจุดสอง พร้อมรับนักเรียนสู่ห้องเรียน โรงเรียนดำเนินการรับสมัครนักเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายการรับนักเรียนของสพท.น้อมนำเอาพระบรมราโชบาย รัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สนับสนุนและจัดการเรียนการสอนให้เด็กปฐมวัย ดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแผนส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ และส่งเสริมอาชีพนักเรียนตามความสนใจ สามจุดสาม พร้อมทีมงาน โรงเรียนวางแผนดำเนินการมอบหมายงานครูสอนตรงตามวิชาเอก และดำเนินการพัฒนาศักยภาพครู เพื่อให้พร้อมในการจัดการเรียนการสอน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานตามนโยบายชัดเจนและเหมาะสม นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูผู้สอน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี เกี่ยวกับการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพ และสร้างความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน สามจุดสี่ พร้อมการจัดการเรียนรู้ สื่อ เทคโนโลยี โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา คณะครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และสร้างสื่อที่เหมาะสม มีคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้เหมาะสม มีการวิเคราะห์คุณภาพผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลหรือสารสนเทศของโรงเรียน เช่น อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สามจุดห้า พร้อมโภชนาการ โรงเรียนดำเนินการจัดอาหารกลางวันให้เพียงพอแก่นักเรียน และจัดอาหารเสริม นม เป็นไปตามระเบียบเพียงพอ และส่งเสริมให้นักเรียน มีพัฒนาการด้านน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด สามจุดหก พร้อมความปลอดภัย โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยโดยใช้หลัก สาม ป มีแผนและมาตรการป้องกันภัยยาเสพติดและอาวุธทุกชนิด มีแผนเผชิญเหตุและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ และพัฒนาระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัย ภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ สามจุดเจ็ด พร้อมบริหาร โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีแนวทางการบริหารจัดการระดมทรัพยากร Men Money Material Management และมีแผนการนิเทศภายใน กำกับติดตามการดำเนินงานเป็นระยะอย่างเหมาะสม และกำหนดแนวทางการประเมินผล รายงานผล และสะท้อนผลการดำเนินงานให้ผู้เกี่ยวข้องทราบอย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านดงกระทิงมิตรภาพอนุสรณ์ ขอขอบคุณคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการดำเนินงาน การเตรียมความพร้อมเปิดเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณค่ะ